เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง นะฮะ ของรายการสวัสดีไทยแลนด์นั่นเองนะฮะ กับผมแบมแล้วก็พี่บูมนั่นเอง
ค่ะ ถูกต้องอย่าเรียกว่าพี่เลยจ้ะเรียกว่าบูมเฉยก็ได้
บูมเฉยๆเลยนะฮะ บูม สามหกห้า
โอ้ยตายแล้วฉัน Photo Wonder อย่า
อ่าไม่ใช่ อ๋ออ๋อบูมโฟโต้วันเดอร์
อย่าเป็น Wonder Girl อย่าเป็น Wonder Girl นะคะ sorry
อ่ะ อย่างที่เกริ่นไว้นะฮะเมื่อเบรกที่แล้วครับว่าเรามีเป็นคลิปมาฝากกันนะฮะเกี่ยวกับสัมพันธ์
อ่ะ อันดี
อันดีนะฮะของไทยสัมพันธภาพอันดีนะของไทยแล้วก็อเมริกานั่นเองครับ
สมรรถภาพอืม อืม ค่ะ
และเขาก็ได้จัดนิทรรศการนะฮะเป็นนิทรรศการภาพถ่าย
อ่ะ
ที่ในธีมเนี่ยเขาเรียกว่า Everyday Life นั่นเอง
ชีวิตทุกๆวันปูยี่ปูยำยังไง
เออแบบ เป็นยังไงนะฮะ
ถ่ายออกมาโชยเลย
ใช่ของไทยแล้วก็ของเอ่อ
ชาวอเมริกัน
ชาวอเมริกันนั่นเองใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะใน Up to Date ครับ ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
ภาพที่จะบอกนี่นะอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยแบมได้บอกมานะคะว่าเป็นเหมือนกับ
โอ้โห ครับ ครับผม
Everyday Life คือเหมือนกับใช้ชีวิตประจำวันปกติแล้วเราทำอะไรกันบ้างคือทุกๆภาพถ่ายเนี่ยมันสามารถที่จะ
อืม
snap ออกมาแล้วมันจะได้บ่งบอกได้ว่าวัฒนธรรมศิลปะหรือการใช้ชีวิตอยู่ของคนประเทศนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงซึ่งภาพถ่ายเนี่ยที่เอามาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะประมาณ
อืม ครับ
สองพัน กว่ารูป
ไอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น ร้อยแปดสิบ รูปเท่านั้น
เออ คือในนิทรรศการเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะเป็นคนไทยเนี่ยเก้าสิบภาพแล้วก็ชาวอเมริกันเนี่ยอีกเก้าสิบภาพ
แหม่ ครับ ครับ อีกเก้าสิบภาพ
ใช่เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าสวยงามขนาดไหนแล้วก็ได้ถ่ายทอดเขาเรียกว่าอารมณ์ feeling เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นี่
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the door. You and I get so
เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี มิตรภาพไทย-สหรัฐอเมริกาในปีนี้ แผนกวัฒนธรรมและการศึกษา สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย มีโครงการจัดนิทรรศการภาพถ่ายในหัวข้อ Everyday Life หรือนิทรรศการภาพถ่ายชีวิตประจำวัน ที่สะท้อนแง่มุมต่างๆของชีวิตประจำวันระหว่างคนไทยและคนอเมริกัน ถ่ายทอดชีวิตประจำวันในทั้งสองประเทศ ผ่านภาพถ่ายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ภาพโดยเป็นผลงานช่างภาพชาวอเมริกันในประเทศไทย เก้าสิบ ภาพ และช่างภาพชาวไทยในอเมริกา เก้าสิบ ภาพ
To die. That I only stay with you one more night. I know I've said it a million times, But I only stay with you one more night.
สำหรับภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ งานแสดงนิทรรศการภาพถ่าย แล้วก็เป็นความเชื่อมโยงระหว่างจุฬาลงกรณ์กับสถานทูตอเมริกันนะครับ เป็นช่างภาพชาวอเมริกันที่ถ่ายรูปประเทศไทย และเป็นภาพของคนไทยที่ถ่ายชีวิตอเมริกัน
We're celebrating a hundred eighty years of Thai U S friendship. Thailand is the United States' oldest friend in the region, and to celebrate the hundred eighty years, we've assembled a hundred eighty photographs, ninety photographs of the United States taken by Thai photographers, and ninety photographs of Thailand taken by American photographers. Some of the photographers are famous, but many of them, actually most of them, are ordinary Thais and Americans who during their travels to both countries have taken some really beautiful pictures. Some things you'll recognize: glimmering Bangkok, New York City, elephants, eagles, but many of the pictures tell the everyday story of life in both countries. So it's gonna be here at Chula for the next month, and we hope you'll all come visit.
Now, baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stop using my head, using my head, let it all go. I got
นิทรรศการภาพถ่ายนี้จัดแสดงหมุนเวียนไปตามที่ต่างๆ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อยากให้คนกรุงเทพมาเที่ยวในฐานะพิพิธภัณฑ์ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิทรรศสถานนี้จะอยู่ใกล้กับคณะสถาปัตยกรรม และหลังจากนี้ภาพถ่ายทั้งหมดจะถูกนำไปแสดงที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานี ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
One more night. Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more.
โอ้โห
เลิศ
สุดยอดจริงๆครับผมก็ได้เห็นมุมมองแตกต่างกันไปนะฮะ
ใช่แล้วลองไปดูได้
ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในสหรัฐอเมริกา ใครที่ยังไม่เคยไปอเมริกาอาจจะไปดูได้นะ
ใช่แล้วนะคะช่วงนี้เขาก็ขอวีซ่าก็ไม่ยากแล้วอะลองไปท่องเที่ยวกันก็ได้หรือว่าไปดูก่อนก็ได้ว่าชีวิตที่นู่นเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ไปดูกันได้ที่เอ่อศูนย์ส่งเสริม
ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอง
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
ใช่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆคณะสถาปัตย์เนี่ยแหละ
อืม
ครับ
หนุ่มถาปัด
หนุ่มสถาปัตย์
เวลาไปแล้วไม่ผิดหวังนะจ๊ะ
จริงเหรอ
ใช่ จะมีเส้นกั้นตรงกลางนิดนึง ระหว่างเซอร์กับสกปรกจริง
<laughs> ต้องหนุ่มบัญชีสิ
ๆอ๋อเหรอ โอ้จะเป็นอย่างนี้
เออ ใช่แน่ เออ แต่แต่จะมีเส้นกั้นบางๆนิดนึงระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
ว่า อ๋อเหรอ
เออ หนุ่มบัญชีไม่ค่อยมี
แยกไม่ค่อยออกจริงๆอ่ะเราไปดูแล้วกันนะคะจนถึงวันที่
ครับ
สิบสาม กันยา
ใช่ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับใครที่ชอบการแบบว่าถ่ายภาพหรือว่าดูพวกแบบภาพอาร์ต
อืม